อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะมาอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมานี่ฮะรีวิว รุ่นนี้นะ ห้าแชะสองนะครับผมนะฮะหลังจากห้าแชะหนึ่งนี่ก็ ค่อนข้างจะติดลมบนไปแล้วนะ อันนี้เป็นรุ่นห้าแชะสองนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ฮะหน้าตานะฮะ หน้าตาแบบนี้นะครับผมห้าแชะสองนะเป็นหลวงพ่อเป็นครึ่งองค์นะครับ เนี่ย รายละเอียดนะฮะรายละเอียดนะครับค่อนข้างจะ คมนะฮะลองดูตานะครับโอ้โหสวยงามนะพี่นะ แล้วก็มีเลขห้ายันตรงนี้นะฮะเป็นตรงจีวรนะครับ องค์ที่เห็นก็จะเป็นลงยาลายเสือสีเขียวนะครับ องค์ที่เห็นจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าของแถมยกลังนะฮะอันนี้จะเป็นหน้ากากเงินนะครับแล้วก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นทองฝาบาทนะครับ เลข เลขสวยนะเลขแปดสิบแปดนะครับนี่ นะแล้วก็อันนี้จะมารีวิวให้ดูนะอันนี้เป็นของแถมยกลังเหมือนกันนะฮะหน้ากากเงินอันนี้เป็นลงยา น้ำเงินนะพี่นะ ลงยาจะเป็นลงยาคุ้ยพื้นนะครับผมนะ ลงยาคุ้ยพื้นหน้ากากเงิน เลขห้านะ เอ้ยไม่ใช่เลขห้ายันเป็นเลขห้านะครับผมแล้วก็ข้างหลังเป็นยัน เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับว่างั้นนะครับผมอันนี้ถ้าอ่านผิดผมขออภัยนะครับ นี่มีเสือเหมือนจะเป็นเสือเพ่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะคู่นะฮะ แล้วก็ลายยันแบบนี้นะครับ ข้างล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์นะปุญญกาโมนะวัดห้วยด้วน ตรงข้างล่างสุดเลยเป็นหนึ่งร้อยปีเป็นอายุท่านนะครับ นี่ฮะเลขอันนี้เลขสามสี่สองนะครับ แล้วก็อันนี้องค์สุด องค์สุดท้ายของแถมยกลังนะฮะแถมยกลังมันจะมีสามองค์แล้วก็เป็นลายเสือ อันนี้เป็นลายเสือ สีส้มก็หรือเสือโคร่งนะครับนะ ก็สวยๆงามๆนะหน้ากากเงิน นะ เลขอันนี้เกือบตองครับสี่สี่ห้านะอันนี้โอ้โหนึกว่าตอนแรกนึกว่าสี่สี่สี่นะครับผม นี่ฮะก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนรายการลุ้นนะฮะตอนนี้เหลืออยู่เอ่อแปดสิบเก้าลุ้นนะครับผมนะฮะแปดสิบเก้าลุ้นนะ เนื้อเงินยังอยู่นะครับเนื้อเงินยังอยู่ เนื้อเงินยังอยู่ครบสามเหรียญนะรุ่นนี้การันตีเนื้อเงินลงยาสามเหรียญนะครับผมนะฮะแปดสิบเก้าเหรียญเนี่ยเนื้อเงินยังอยู่นะฮะลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับผมลุ้นละสี่ร้อยบาทนะฮะแต่ว่าต้องขอคนที่มีไลน์นะฮะหรือ คนที่เออ คือผมต้องแกะไว้ง่ายนะฮะถ้ามีไลน์ก็ดีนะฮะจะได้วิดีโอคอลแล้วก็แกะให้ดูนะฮะว่าพี่ได้เนื้ออะไรนะครับผมนะ ลุ้นละสี่ร้อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะต้องเอาไปการันตี ในไลฟ์เพจ Facebook นะฮะว่ามีเนื้อเงินอยู่ครบสามเหรียญนะครับผม อืมก็คือต้องขอแกะไว้ง่ายเลยนะฮะถ้ามีวิดีโอวิดีโอคอลทางไลน์ได้ก็ดีครับผมนะฮะจะได้รู้ว่าเนื้ออะไรแตกไปนะครับ เนี่ยเนี่ยเนื้อเงิน มีมีการันตีให้สามเหรียญก็มีเนื้อเงินธงชาติเนื้อเงินลงยาแดงลงยาเขียวลงยาชมพูลงยาเสืออันเนี้ย ในห้ารายการเนี้ยก็คือมีการันตีให้สามเหรียญนะครับแล้วก็มีนวะนะเนื้อนวะเนื้ออัปปาก้านะครับผม เนี่ยเนื้ออัปปาก้านะนะเนี่ยมีเนื้ออัปปาก้าแตกไปหนึ่งสององค์นะครับ แล้วก็มีเนื้อละคองระฆัง ยาลายเสือแดงนี้แตกไปหนึ่งองค์นะฮะ นี่เป็นทองระฆังนี่ครับ แล้วก็เป็นทองแดงผิวไฟนะทองแดงผิวไฟรอบนี้ก็มีแตกไปทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ สี่องค์นะฮะแล้วก็มีทองระฆังผิวลุ้งแตกไปหนึ่ง ทองแดงผิวลุ้งไม่ตัดปีกแตกไปสองนะครับแล้วก็เนื้อชนวนลงยา ขอบเหลืองแตกไปหนึ่งนะ โอเคนี่ฮะก็ เหลือ แปดสิบเก้าลุ้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะฮะมีพิเศษตรงที่ว่าถ้าใครได้รายการนี้นะสี่สิบเจ็ดเนี่ยกระไหลทอง พ่นทรายนะครับผม แล้วก็รายการที่ห้าสิบเก้าทองแดงซาติน ต่อโค้ดเก้ารอบนะครับเนี่ยสองรายการนี้สามารถเอาไว้ลุ้นหวยนะฮะหมายถึงว่าลุ้นหวย เอ่อหวยสามตัว ของรางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับผมนะฮะ เช่นอย่างเมื่อกี้เนี่ยเลขเอ่อ เนี่ยสามสี่สองเนี่ย ก็คือ ถ้าหวยงวดนั้นออกมาสามสี่สองก็ รับเนื้อทองคำลงไปเลยฮะเนื้อทองคำลงยาแดงกับเนื้อทองคำหลังเรียบนะฮะอย่างเนี่ยมีอย่างละหนึ่งองค์นะฮะ แต่ว่า ลุ้นหวยเนี่ย เอ่อผู้สร้างเนี่ยยังไม่ได้บอกนะฮะว่าจะ เป็นงวดไหนนะฮะเพราะว่าเพิ่งออกมาวันนี้เองเออออกมาเมื่อวานเองนะฮะเพราะฉะนั้นผู้สร้างยังไม่ได้บอกนะฮะว่าจะออกเอ่อหวยงวดไหนอาจจะเป็นงวดปลายเดือนนี้เดือนตุลานี้หรือว่าอาจจะเป็น เดือนพฤศจิกานะครับผมนะฮะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าลุ้นหวยนี่ งวดไหนนะครับผม ตามนี้นะ นี่ฮะอย่างเช่นเอ่ออันนี้ศูนย์เอ่อเลขแปดแปดใช่ไหมฮะเลขแปดแปดก็เติมศูนย์ข้างหน้าไปครับศูนย์แปดแปดถ้าหวยออกมารางวัลที่หนึ่งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งมาเป็นศูนย์แปดแปดก็ รับไปเลยนะฮะแต่ว่าต้องตรงงวดนะ เออต้องตรงกับงวดที่เขาประกาศนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าจะ เอ่อลุ้นหวยงวดไหนนะครับตามนี้นะฮะห้าแชะ ถ้างงก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ถ้างงก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะ นะฮะห้าแชะนะฮะห้าแชะห้าแชะสองนะครับห้าแชะสองเนื้อเงินสามเหรียญอยู่ครบนะครับผมนะฮะลุ้นละสี่ร้อยบาทนะฮะแต่ว่าต้องขอแกะนะ เออต้องขอแกะดูว่าได้เนื้ออะไรเลขอะไรนะครับผมโอเคตามนี้นะ ไปแล้วนะครับผมนะฮะก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วมีเลทนะพี่นะ เลทรวยเลื่อนบารมีนะฮะลงยา นี่ฮะ ลงยามาเพิ่มนะครับผมนะฮะ ดำแดงแดงน้ำเงิน นะฮะดำแดงแดงน้ำเงินแล้วก็ อันนี้ฮะ น้ำเงิน ฟ้าแดงนะฮะอันนี้มีสองเส้นนะฮะ นอกนั้นมีอย่างละเส้นนะครับผมนะฮะเส้นละพันหกนะ มีมาแค่สี่องค์นะครับสี่เส้นนะครับสำหรับเลทนะ โอเคไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับห้าแชะสองนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ